ดู EP 1ยัง
ยัง
คือต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อนถึงจะกำหนดได้คือผมว่ามันแล้วแต่ผู้บริโภคเลยฮะสามารถช้อปปิ้งโพลได้ตามสบาย
ก็รู้ดูก่อน
แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสิงโตคิดมาก่อนใช่ไหม
เลย มันเป็นคริสสิงที่เท่ากับสิงโตคิดมาก่อน
อู้เราแหกกฎทุกกฎเลยเนอะ
ครับ
ไม่ได้แหกกฎทุกกฎก็เป็น <laughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎไง
ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีแบบว่าใครกำหนดไว้ว่าแบบมันต้องยังไง
มันอาจจะถูกโยงมาจากคำว่าพีรยาแหละที่พีรยามันเป็นพีรวัตรกับปราชญาเขาก็เลยเอาชื่อเล่นให้ตามกันมาเฉยๆ
แต่ณวันนี้ก็คือ
ครับ
พิริยาหรือยาละพี
คริสสิงหรือสิงคริส
สิ่งสี
ช่วย
ให้
สรุปค่ะ
ตอบ
ไปดูกันเอาในซีรีส์
สรุปค่ะ
ช่วยตอบให้
เอง
ทำไม
เข้าใจหน่อย
งานหน่อย
ถ้า
มันเป็นคำถามที่มันตอนนี้มันอยู่ในโซเชียล
ได้ดู EP 1กันยังครับ
อยู่อะ
แล้วตอนดูรู้สึกว่ามันเป็นโพลไหน
ก็น่าจะตามเนี้ย
ได้ข่าวมันเขียน
ตอนเนี้ย
ตอนนี้คือความรู้สึกคิดถึง
ว่าคิดสิง
เออ
แต่ก่อนมันสิงคิดไง
เนี่ย
อ่าใช่
กับตอนนี้
แต่เอาจริงๆแล้วมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้วนะ ไม่หมายถึงว่า
เวลาคนเรียกใช่ไหม
ชื่อเวลาคนเรียกเป็นคริสสิงมาตั้ง
ใช่แต่ว่า
แต่ตอนในซีรีส์มากกว่ามันเป็นสิ่งคริส
นานแล้ว
แต่สิงโตเป็นพระเอกไง
ไง
เป็นนายเอก
เรื่องโพลแทนกัน
โดน
แต่
เป็นตัวแทน
ว่า
เออ
เป็นตัวแทน
ตัวแทนก็ให้ไปดูกันก่อนอยากให้ดูกันไปก่อนตั้งแต่ EP 2เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ EP 1ทุกคนยังไม่ได้ดูกันเลยดูยังครับ
ดูแล้ว
ทำไมมันจะมีพี่โพเห
คือ
แต่
รอ
ไม่คือถ้าถามพวกเราสองคนพวกเราขออนุญาตตอบแค่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันฮะ
จริงๆ
เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกใครมาก่อนแล้วแต่คุณนะฮะ
อันเนี้ย
ให้
จริงๆ
คนดูเลือกได้
นิยามเนี้ยนิยามที่ว่าผู้ชายสองคนรักกันอ่ะมาตั้งแต่โซตัสแล้วนะ
ให้คนดูเลือกกัน ถูกต้องถูกต้อง
เห็นป่ะ ใช่ป่ะเราคีปอันนี้มาตลอดเป็นแค่ผู้ชายสองคนที่รักกันเพราะงั้นใครจะยึดโพไหนก็แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ
แล้วแต่ช้อปปิ้งเลย
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยความรักเปลี่ยนแปลง
ความรัก
อันนี้ตอบในแง่ของตัวละครหรือว่า
ตอบเป็นคิดเป็นสิ่งดูสิ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพราะมันเหมือนเดิมมาโดยตลอด เปลี่ยนอะไรหรอกฮะ
ถ้า
นะคะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเอาตามหลักความจริงแล้วเนี่ย ความรักไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อยได้เท่าอากาศ
อ่าใช่
กดอะไรน้อง
ไม่ใช่แบบ feedback เป็นยังไงบ้างเข้าไปอ่านบ้างไหมคะหรือเข้าไปดูแต่รูปที่แฟนคลับ
เข้าไป
ว้า
แคปมา
แล้วบางทีแฟนคลับแคปเป็นมีมด้วยนะ
ใช่สลับกับตอนสมัยโซตัสซึ่งแบบว้าให้ตายแล้วเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
เกิดไหม
มันเหมือนเดิมไหม
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก
พี่ว่ามันเหมือนเดิมนะ
inner อะไรบางอย่างมันอาจจะเหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับ
แต่เคมีมันฉ่ำมากเลยนะ
อุ้ย
ในแง่เคมีผมการันตีว่ายังเหมือนเดิม
โอ้ยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่
แล้วในแง่ของ NC นะมันแบบ
พี่สี
มันเป็นวัยทำงานมันโตขึ้นมันจะต้อง
พอพวก เราโตขึ้นแล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วในแง่มุมตามอายุอะไรอย่างเงี้ยมันมากขึ้น
ใช่ เนาะ
โซตัสมันเรียนอยู่ไงครับ
แล้วความรักมันค่อยๆก่อตัวนะแต่ว่าเรื่องนี้คือเราเคยรักกันมากๆมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะฮะ
ใช่ แล้วก็เลิกกันไป
แล้วมันจะเป็นดีไซน์แบบไหน NC
NC ดีไซน์แบบไหน
เออพี่อยาก
เดี๋ยว
รู้ไงเพราะเราโตแล้ว
เอางี้ ต่างอ่ะคริสกับสิงโตมีการดีไซน์กันมากขึ้น มากกว่าตอนโซตัส
ครับ
เอาเป็นว่ารับรู้ไว้แค่นี้ก่อน EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 EP
มีทุก EP เลยเหรอ
ไปดูเอง
เราตื่นเต้นมั้ยที่จะต้องกลับมา NC ด้วยกัน
ไม่ตื่นเต้นนะครับ
มันสนุกมากขึ้นเยอะเลยครับถ้าพูดจริงๆเพราะว่า
โอ้มันสนุกด้วย
ดูนี้แล้วเอาหน้าไปแกมันสนุกมากเลย
มันสนุกตรงที่ว่าเรากล้าที่เริ่มดัดแปลงบางอย่างนัดแนะพูดคุยกันว่าเอ้ยผมอยากให้เพิ่ม ให้มันสนุกขึ้นนะฮะ
จับอะไร
ครับ
แบบไป
เอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปปะวะ
แต่แปลงอะไรอ่ะ
ฉ่ำมะมีอ๋อแสดงว่ามีการ improvise ด้วย
ฉ่ำไม่ฉ่ำผมบอกได้แค่ว่ามันจะมีวันที่ถ่ายติดกัน 3-4 วันเราก็คุยกันว่า love scene ทุกวันเลยเนาะ
ปากเปื่อย
เอาแค่นี้ก่อน
อุ๊ยปากเปื่อยด้วย
เปิดด้วย
ไม่คิดเขามีนิยามบอกพี่ตีไหมว่านิยามว่าอะไร
นิยามว่าอะไรอ่ะ
วันนั้นที่เราสัมภาษณ์
คิดสิ่งผู้หิวโหยฮะมันห่างมานาน
อ๋อแสดงว่าพอมาถึงมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันแบบเงา
เอ
ประมาณนั้นเลยฮะ
าง่ายๆแค่ EP 1ก็มี love scene แล้ว เอายังไม่ได้ดูยังไม่รู้
ไม่งั้นก็คือแจ้ง
ไปซ่อมของ
ตรงนี้คือทำให้เด็กมันดูใช่ไหม ทำให้เด็กในค่ายมันดู
กลับมาเพื่อจะ
ผมรู้สึกว่าทำให้ดูกันเองครับว่าแบบเฮ้ยเราดีไซน์อุ้ยอันนี้มันได้เว้ยอะไรเงี้ย
แต่มันหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับ love scene หรือบทอะไรที่มันดู
อุ้ยมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้น
หนักครับ
เล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เอาจริงๆก็ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วใช่ใช่
ในมุมผมมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น มันแค่ค่อนข้างหลากหลายและก็เยอะ
แต่ EP แรกคุณก็จูบกันเลย
ใช่
เริ่มต้นมาก็คือ
ตัว
เริ่มต้นยังจูบเลยต่อไปจะขนาดไหนดีนะ
มันเป็นแฟนกัน มันเริ่มจากการเป็นแฟนกันไงครับมันไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่ายังไม่ได้คบ่กันอันนี้คือคบกันมาตั้งแต่
ใช
EP แรกแล้ว
คนเคยเป็นแฟนกันมาตั้งเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีอะไรบ้างถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถ้าประสบการณ์พี่พี่ก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ
insert จ้ะ
พี่กับพี่ต้องถามพี่ตีว่าแฟนเก่าพี่ตีเป็นยังไง
เออใช่ที่พี่ตีมาถามผมที่พี่ตีมาถามว่า
พี่ตีครับพี่ตี
ถามพี่ตี
พี่ตีก่อน
พี่ถามกลับนะ
รู้ว่า
พี่ถามกลับนะ
บอกหน่อยไม่ได้หรอ
พี่ถามกลับนะ
คิดอยากรู้อ่ะ
สู้ดิสู้ดิ
ไอ้ NC เกินไปแล้วนะ
เออ
จะไปเอา
สู้ดิ
โอเคครับผมฝาก
เมื่อไหร่ลูก
อ๋อยังไง
โอเค
ก็ ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ครับผมก็
ครับ
on air ทุกวันพฤหัสนะครับทาง GMM 25 นะครับผมเวลา
ครับ
2 ทุ่มครึ่งครับ
ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงที่เราร้องด้วยกันนะครับเพลงรักก็ได้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าวตอนนี้เป็นคริสร้องซึ่งในเรื่องเนี่ยติดตามกันไปอาจจะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกครับฝากด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่สัมภาษณ์น่ากลัวมากวันนี้คำถามน่ากลัวมาก
เออเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
โอ้ยอยู่ๆกลัวงง
โอ้ยแรงวันนี้คำถามแรง
เอามา
มา